อากกาบทุกทายสบายดีทุกคนสบายดีตอนเศร้าทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่ปืบตื่นนอนมากะบ่เห็นพันเติงแล้วพ่นไปรัดแรงรัดเศร้าเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้กามีแต่บ่ปืบผู้เดียวเดี๋ยวบ่ปืบตื่นนอนมากะสี่หนึ่งข่าวหนึ่งน้ำท่าแล้วกะสี่ไปย้าครับพี่น้องเลยหาอาหารเสริมพี่น้องเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาสองคนไปการมุดคืนกับ่ได้ยังพี่น้องเลยประมาณไปการมุดสองคนกับบได้ยังถือว่าบ่มีสั์พี่น้องเลย แล้วก็บวชป e ึกปัดตื่นเศร้ามากอะสิไปย้มครับเผื่อเป็นอาหารเสริมบางทีได้ก็สิเอามากินอาหารเศร้าเป็นอาหารเศร้าแล้วก็หนึ่งขานหนึ่งนำาในผาน่นแหละในพานเพิ่นไปรับเศร้าพี่น้องเลยมื้อนี้เฮากับในพานก็ตกลงกันว่าสิเดินทางกลับพี่น้องเลยเพราะว่าอายุหากินกับ่บมานพี่น้องเลยบ่ได้หยังบ่ได้หยังบ่มีสัตว์เลยพี่น้องเลยแล้วก็เฮาสองคนก็ตกลงตกลงกันว่าสิเดินทางกลับแล้วก็ หลังจากที่ปืบปุบยามกับหาหันเสริมก่อนตื่นเช้ามาไปพี่น้องไปรุ่นนักวันพี่น้องพาพี่น้องยามกับแล้วกรลัดแร่งยิงนกกระเาคือการนั่นแหละถ้าได้ก็เอามาเป็นหานเสริมต่อเลยพี่น้องเลยทานในพันใหญ่หมดแล้วไปพี่น้องยามกับตัวไซไวตั้งหมู่ม้านนี่พี่น้องเลยว่าป่ปุบกัใไไว้งหมู่านนี่แหละพูดแล้วเ้อยย่างเลาะลงห่วงไปแล้วเข้าในป่าใหญ่แล้วลก็ะทาเบิงตะมีนกกรซิยิงนกเลยพี่น้องเลยเป็นหารเสริมของเรา ว่าไปการเมื่อคืนนี่ก็ไ่ได้ยังเลยพี่น้องบบเห็นยังเลยขนาดสองคนไปการก็ยังบบเห็นยังพี่น้องอ้าพี่น้องแต่ตามรุ่นน้ำกันพี่น้องเลยว่ามื้อน,นี้เราจะได้ยังแม่กินพี่น้องเดีเ๋ยวเขาจะยังหลาะเข้าในป่านน่ะเราจะยังเลาะเข้าในป่านน่ะดักยิงนกยิงกระห,อก,ห,หอ,อกพี่น้องถ้ามันมีกับเขายิงเลยตาเห็นมันก็นีน่แหละสิพี่น้องยังเลาะเข้าในป่านน่ะไปพี่น้อง Väldigt bra. เอาละทุกคนเลยโบปืบนางทาดักนกแต่ว่านกมันบ่เข้าทุกคนเลยบ่มีนกเห็นแต่นกน้อยบ่มีนกใหญ่ทุกคนเลยบ่ปืบเลยบ่ยิงเดี๋ยวหามชิตัดซานนี่แหละเอามือกินเป็นปันอาหารเศร้าทุกคนเลยเดี๋ยวหามชิตัดซานนี่แหละเอามือกินเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเหามชิตัดซานนี่แหละเอามือกินพี่น้องเลยตัดทุกต้นซานนี่แหละเมื่อกินกับเผาพี่น้อง เดฟพี่น้องหาตัดซานนี่แหละเอามากินเป็นปั่นข้าวเศร้าพี่น้องเลยนี่ซานนี่แล้วก็เสือหาเหรอนี่ละหาตัดซานตัดวายพี่น้องเลยว่ายห่อรัดยิงแล้วแบบโเห็นนกโบมีอยังพี่น้องเลยเลยตัดซานนี่เอามากินกับเขาเป็นปั่นข้าวเศร้าได้เลยพี่น้องเลยนี่แหละอยู่ป่าบบมีอาหารเขาก็ยังหาตัดเสาะตัดซานกินพีงได้ ภาษาเรากลางเอิ้นว่าซานเนาะนี่เนาะส่วนภาษาเราเทิงหรือว่าภาษาสุดเฒ่าบ่รู้เฮาก็สิเอิ้นว่าอาจูรเนาะทุคนเาะอารนีแหละภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าอารเนาะภาษากลางเฮาก็เอิ้นว่าาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิตัดต้นายนี่แหละเมื่อกินเดี๋ยวบ่ปเห็นายแล้วเดี๋ยวบ่ปสิตัดมันตัดบายก่อน อันนี้เป็นลายป่านะเป็น่งินได้เลร ขึินได้ขึนได้ป้งสทถวยกูได้ได้หักได้แขวหักได้เนาะมันแงมันแาลาักันหักภาษาลาดมมันแ่กินเขาเี่ยมัน่ปด้แงแล้วแขวมันชีหักแล้วแล้วเของาบัไดนี่ให้ได้เอ atua uh. rva มามามาพี่น้องก็กินข้าวเช้ารำกันพี่น้องเลยปังข้าวเช้ากินข้าวเช้าได้วันนี้ได้กินแล้วกะคุณละเมื่อซิเกียร์ข้อเกียร์องเก็บอุปกรณ์เหาก็เดินหักกลับไล้พี่น้องเลยโอ้ข่าวลายเลยพี่น้องเลยโอ้ข้าวนี่ลายเลยบ่มือดอกข้าวนี่เดชหาเอามีปลาแล้วก็มีเขียดตรงหอการเมื่อคืนนี้พี่น้องเลยโอ้หนูพร้อมหนูกะยังพี่น้องเดยมีเขียดมามาพี่น้องกินข้าวเช้ารำกันพี่น้องเลย แล้เห็ดยูดกินของอยูคงกินกับซสำนี่เลยพี่น้องเลยบ่มียังหลายต้องมียังมากมายพี่น้องกินเลยจำแจวกันมากินข้าวต้งกันพี่น้องเลยปันเขาเศร้าเดินทางกลับได้มือนี้ได้หากินโบมาณพี่น้องเลย ได้เรื่องกับแล้วปรนเดี๋ยวตัวเด็กนอนต่อวะเอาเมืออม่อยห่อห่อยาเด็กกับกลับคือห่อลูกกินห่อเมียเทากันพี่น้องเป็นมนุษย์ป่าสามมือสี่มือบวยบวยหาอยู่เนี่ยหาอยู่หากินก็อยากได้เนื้อมั่นแหละอยากได้ของกินนั่นแหละอยากได้ชัดใหญ่เลยพีน่น้องว่ามันประมาณเห็นได้ใช่เอาก็ะจำเป็นละ มืาน่าจากมาไหมพี่น้องเอ้ชุดนี้กะกลับก่อนเอามาพี่น้องกินข้าวนรงกันพี่น้องมีปามล,ลาเหมือนเลยแหะนี่แหละอาหารเฮาพี่น้องเอ้ซานโตที่บัวปึบเอาจากมาสยิดแหละแกงกะปลาแล้วก็มีเกี๊ยดโอ้พอไดีคล้ไข่พอได้ไข่นี่เกี๊ยบเติมเต้าตมือก่อนแล้วแหละพอไดีคล้ไข่อยู่นี่แหละอยู่ตามมวยน้อยกะการกบการเกี๊ย่แหละกินเป็นอาหารเช้า กินแล้วก็ยักง่ายๆด้วมือนอนแล้ววันนี้เมื่อเฮือนเมื่อซานแล้วเมื่อหน้าพันเนาะครับมือหนามางไหมเอาโอเคโอเคทุกคนเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องมูอเพื่อนหมดทุกคนหลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำจะปลาแล้วแล้ววันนี้เฮาก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็กลับได้วันนี้ได้พี่น้องเลยเนื่องจากหาอยู่หากินกับสภาพอากาศบอมนุ่ยพี่น้องเลยหาอยู่หากินบ่เห็นสัตว์น้อยบ่เห็นสัตว์ใหญ่เลยสภาพอากาศเดินทางกลับพี่น้องเลย เลยกับฮอตอ่ามองจงะะลดเขานล้วยางเลาะปลาเล้วพี่น้องเลยสภาพอากาศบอบนุ่ยพี่น้องเลยหากินลบลบลมมันแห้งหนาวก็่านาวแน่เอ่ะเดินทางกลับนี่มัอนี้ออกจากปลาเล้วพี่น้องเลยเอาพี่น้องในระวางคากรในพานเพิ่งได้ได้ยิงไก่ตัวหนึ่งพี่น้องเลยในพานเติ่งเพิ่งยิงไก่ในระวาง,ง,าง,ง,าง,งาที่เยาเดินกลับเนาะโอเควันนี้พัน โอ้มันเลยพี่น้องเลยได้ไก่ป่าแล้วแน่นอนเดียรีขากรับได้พี่น้องเลยมันขากรับอันนี้โอ้ได้ไก่ป่าตัวแม่เนะใใาะได้ไก่ป่าตัวแม่พี่น้องมันมันได้ขากรับอันนี้เอาพี่น้องในระหว่างขากรับในพันพื้นยิงได้ไก่ตัวหนึ่งพี่น้องไก่ป่าไก่ป่าตัวแม่มันอยู่ แน่นอนลีสิมืลในพันเนี่ยบ่อปูดยางก่อนแต่พันหวัวว่าให้ยางตับลังเดี๋ยวพานพันเจลัดยิงไกป่ปลาแล้วกันลัดยิงนกปรากฏว่าได้พี่น้องเลยได้ค่ากรับนี่เอากระเทียมประมาณอยู่หาก,กินนะเดี๋ยวให้พานพันเอาเมื่อผักตอนลุงเมียพคนนั่นละเอา,าเพี่น้องเลยนั่งพักพ่อนชาวมีแห้งก็จัำหน่อหนึ่งพี่น้องเลยปีนขึ้นภูพี่น้องเลยอันนี้เหาก็บฮอดจุดดอยของมันเลยพี่น้องเลยโอ้ยเกือบตายอุปสรรคร้ายนีนี่แหละ เขาปลาเขาดงนี่ขึ้นภูจะไหนกันย่างอีกเลยย่งสองสามผู้คนเลยขี่รถก็ยังเมื่อยการขี่รถเรเมื่อยบ่ขี่รถโอ้ยปีนภูเกือบตายขี่บ่รถ่ขีเลกลูวปชีวัดดอยภูกะนหลักทะเลเลยอ้าพักผ่อนก่อนพี่น้องเลยสามีแห้งจังหนึ่งเราเดินทางต่อแล้วเดี๋ยวพี่น้องเลยเขานั่งพักผ่อนสามีแห้งก่อนจังหนึ่งแต่ว่านั่งถึกจุดอีหลีพี่น้องเสียงผ่านห้องแต่เมื่อคืนนี่คือเชื่อว่ามันขึ้นทางนี้แล้วพี่น้องนี่หอยมันกินใบหญ้านี่พี่น้องเห็นปะ หมดเลยขาดเห็นบ่เด็หอยไม่ไหม้ยังได้ในพี่นอ้องเด้มันมากข,ขนาดได้ใบนี่นี่หอยนี่ก็ยังไม่ไหมอยู่ได้เนาะโอ้ขาดเป็นท่อนเป็นทอนเลยมันกินนี่เห็นหอยแคลมันเลยผ่านขึ้นทางนี้แล้วตมนทองมันคือนี่นะหอยได้เงินนะแมนมั่นแล้วกินนี่บ่มีไผ่แลเอาทุกคนเลยเดี๋ยวเราปุบช้แนะนำสมุนไพรอ่าอย่างหนึ่งให้พี่น้องเห็นด้วกันนี่ อันนี้ใบอันนี้เขาเชิญ่าใบยำมองเลยพี่น้องเด้อเวลามูคูทันได้ที่ปีนขึ้นปีนภูขึ้นเขาเมื่อยบอกตนกระโตบออยากปีนปีนหัวกะสามารถเอาใบตัวนี้แหละย่องยองอะมาดมหรือว่าเขาเจ็บหัวของเขาเอามาต้มกินได้พี่น้องเลยหักษาโรคได้ใบนี้นะใบยำมองมาพันเนาะพันเอิญมาใบยำมองเลยนี่เด้อสำหรับมูคูท <c oughs> ันได้ที่ปีนภูเขาขึ้นภูนะโตใหญ่สูงใหญ่เขาดีคือบ่ปุ๊บนี่นักเลยแปดสิบปายโลกะ อยากเป็นว uh, no. oh, ินขึ้นภูก็อยากเป็นวินเราได้ผ anyway> ่านเลยไม่เอาหมแล้วเขาต้องใส่ใบนี้เนาะย่องย่องหลักดมเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บจริใบนี้แหละเอาที่มาย่องย่องหลักดมสร็จแล้คนทันใดที่เป็นอันนประดงกับขยุงก็ได้หักษาได้ดื่มกินโลรสประดงกับขยุงอะไรคนใดล้ตาหมูคูท่านใดที่เป็นประดงหรือว่าเป็นพยัตพยุงนะอันนี้ก็ย่องดมได้เลยนี่นะหักษาลูกได้ เป็นวหอมเลยติดบินหมดใดเงินไวแล้วประปื่มเลนักแห้งเลยกระตูไวแล้วประปื่มี่ยนักแห้งเลยกระตูเป็ดปลาดุกนลืองนี่เอาเอามาดมนี่หอมแก่วบินได้พี่น้องเลยเอาโอเคพี่น้องพักผ่อนก่อนย่างขึ้นภูชามลูกสีลูกเลยเมื่อยนี่แหละการเข้าป่านี่เหละพี่น้องเลยการจนไพ่รักล้ายพี่น้องเอ้าตามลูกันพี่น้องมาโลดสิพาไปไปยังมากมาโลดพันตื้อสิพาไปชุนบานะ เอาพี่น mm. hmm. oh, right ้องเลยเดี๋ยวเงเขากาย่างมาหอดจุดพักที่สองพี่น้องเลยกาถือว่ายังบ่ชอดรถจากเถื่อพี่น้องเลยนี่แหละแดปืนพูปืนพาพี่น้องเลยโอ้ยเมื่อยเลยปุป่าพาดงนี่แหละเกือบตายพี่น้องเลยอุปสรรคการเข้าป่ากันแต่เขามักสยางต่อให้ปลาไงจำได้ว่าก็บรยูหรอกพี่น้องเอาพี่น้องพักผ่อนก่อนนิดนึงแล้วก็สิเดินทางต่อเอาพี่น้องเลยใกรสมหดจุด พ the so oh, ักรถแล้วพ the so like ี่น <speaking ancestors> ้องเลยยางขึ้นภูปีนเขาพี่น้องเลยเมื่อยเกือบตายโอ้หายใจเกือบหมดทันพี่น้องเลยเมื่อาๆเด้ไกลเลยปวดหัวเจือรถนี่ยางเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยสามชั่วโมงเลยออกเดินทางมาแต่เจ็ดโมงเช้าอยู่ดๆกันหนึ่งโมงเลยโอ้โหหัดจุดพักรถแล้วเพี่น้องเลย โ, ces, โอ้มีแหงน h o เ d e โอ้ยเอ how พี่น้องหอดจีดพักหลุดพี่น้องเนี่ยพี่น้องหอดอ่ะโอ้ยหอบ่อนกันหอบ่อนกันพี่น้องไงอ๋อผมเองพี่น้องหลังจากที่เ h าได้ย่างเดินทางมาหอดจุดพักรถุดเลยพี่น้องไงวันนี้เาก็น how จะทำการคั่วไก่นะเราเปืดกันคือคั่วไก่แล้วก็ยกคนมันพี่น้องไง แต่ทวิตกับ่พันเติงกัว่าใช่ปุ๊บแต่ว่าเอาไปนำกันหาอยู่นะหากินนำกันพี่น้องเลยก็ต้องได้แบ่งกันพี่น้องเลยน้อยกระยาต้องได้แบ่งเคิงคือปลาตัวเดียวเขาก็ยังได้แบ่งเคิงพี่น้องเลยนี่แหละบ่ปุ๊บสีกลัวแล้วก็สีแบ่งเคิงกับพันเติงเพราะว่าสให้เพิ่นเอาเมื่อผักตอนลูกเมียชนบ่ปุ๊บกะสีเอาเมื่อผักตอนลูกเมียกันพี่น้องเลยการเข้าปลาหาอยู่หากินกับแบบนี้เลยพี่น้องเลยในใจก็อยากได้ชัดไงอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ให้ได้ซะพี่น้องเลยได้ชัดน้อยกระยาพี่น้องเลยนี่หาอยู่หากินนำการหาเราต้องได้แบ่งกันพี่น้อง ดีมือผัดเตืองแน่นอนดิโอ้สอดเลยเนาะสอดตัวนี้เลยได้หนิลูกโดดนี่ยคากรับพี่น้องมานอยู่ผัดเตืองคนยิงไกได้ตัวหนึ่งบอกโอเคอ่ะเดี๋ยวผมเปิอาสีคั่วไก่ก่อนพี่น้องว่าคากรับในพันเตืองคนยิงไก่ได้ตัวหนึ่ง,ลงแล้วก็เอามาคั่วแล้วคือพี่มาณ์ยูพี่น้องเลยหาก,กินคากรับเป็นยังไงไก่ตัวหนึง่งไก,ปก่ป่าไก่ตัวแม่ได้หนิเดี้องเลย เ้ยไปไหนไปฝ่ามันนี้ไดเห็นไหมฉชนใจกันห่วยมูกปแล้วเลยไปกวางไนแล้วนะโอ้๋อตัวใหญ่โพดอ๋อตัวใหญ่แล้วหรอมกันหน่หน่อยอ้หูก็ใหญ่ด้วยเจอตัวหาโลนี่ร้อยโลนี่ขามังแล้วนี่สคนนี่อ๋อได้ไก่พอแล้ว หมอวานนี่ก็ได้เมื่อวานมันเชื่นี้ก็ได้กินไก่เลยเด้ด <c oughs> อเอาเนาะพี่น้องนะเดี๋ยวหาสีแบงไก่ละกัและเดี๋ทางกลับเมื่อผักตอนลูกเมียพี่น้องเลยแบงค,ลงคน,นละเครื่องเอาในพันเอาตัวหัวเอหนึ่โลดเอาตัวนี้วนะอจะเอาตัวนี้วะอ,อ่าเดี๋ยวพันจะเอาตัวนี้เนาะทั้สายทั้งตากพร้อมเลยพในพัน,น,น,นแล้วเนาะโอ้หมดหมักไช่เลยน,นี่ทุกอย่างเตรียมข้างเหนือใ่ไมีหน่อยกะปั้นก็หน่อยพี่น้องเลยสามมคีพี่น้องเลยข้าวปลาหาอยู่ข้ากินนำกันพี่น้องเลยแบงเครื่องเป็นปวกอ๋อ ขนาดปลาตัวเดียวให้ยังได้แบ่งเคิงพี่น้องเลยตัปตุปั้นมาเลยเอาไม่เอาพอได้กินเนาะพอได้กินพอได้กินเอาถือประมาณอยู่ค่ะกลับเป็นยังไงไก่ปลาเอาขอบใจในพานในลายที่หาของเลยของดีให้กินนะพี่น้องแล้วเอาไปไปรับเนาะข้างในนอกเอาพี่น้องเลยเอาหมูแดงก่อนพี่น้องเอาหมูแดงงวยใส่กับลาบไก่อยู่เฮือ็นดีเลยเอาได้เดาทงบักใหญ่พี่น้องเลยแต่ยังพอพอจะพอ โอ้ไข่มันลายลื่นยำนี่พี่น้องเอ้เดี๋ยวละบุบปุบจะเอาอีกหางหนึ่งพูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วเอาอีกหางหนึ่งพี่น้องเอ้หมดแดงเขาได้ลายเติบเต็มทงยางใหญ่มีแต่ไข่พี่น้องก็แต่ว่าไข่มันยังไม่ย่างยำนี่พี่น้องเอ้ต้องทาให้มันประมาณเดือนหอดเดือนอีกแล้วจึงมาเอาอันใหม่ละไข่มันใหญ่พี่น้องเดี๋ยวเขาก็ได้ลายอยู่พอได้เอาใส่กับลาบไก่ปลาพี่น้องเอ้เอาไปนี่เดินทางกลับได้ไปนี่เอาพี่น้องเอ้หลังจากที่เอา เป็นเกาะเป็นไกาเสร็จเรียบร้อยกับในพันเตืองพ้นแล้วกับสีเดินทางกลับแล้วบัดนี้สำหรับทีนบบ่นี่วัปปุบกาิขอปิดการเดินทางไปติเพียงเท่านี่ทุกคนเลยก่ขอนอื่นก็ขอขอบใจมูคูมูเพื่อนมนทุกคนที่เข้ามาเบิง่งติดตามมาชมคลิปของบวัปปุบติดต้นจนจบพี่น้องเลยกขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอ่าโชคดีโชคด,ชดีเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าพี่น้องโชคดี